คนที่เกิดราศีเมษครับในวันนี้ครับนะเหมือนกับมีคนมาปิดหูปิดตาคุณนะครับโกหกคุณเนี่ยว่ากันง่ายๆแล้วกันนะฮะแต่ด้วยเซนส์ของคุณนั้นคุณสามารถที่จะจับผิดได้ครับ แล้ว คนพวกนั้นนะฮะก็ต้องยอมรับสารภาพผิดครับสิ่งนี้เป็นสิ่งที่คุณจะลงโทษหรือเปล่าหรือว่าคุณจะมองข้ามไปก็แล้วแต่คุณนะครับตรงจุดนี้นะ คนที่เกิดราศีพฤษภครับในวันนี้ครับค่อนข้างที่จะเดินอุ้ยอ้ายอุ้ยอ้ายนะฮะพื้นฐานดูในวันนี้ฮะ ไม่อยากที่จะตื่นนอนนะฮะบางคนนั้นตื่นสายมีผลกระทบในเรื่องเกี่ยวกับการงานครับ บางคนนั้นนะฮะ ติดบนท้องถนนนะครับทำงานสายนะทำอะไรก็ไม่ได้ดั่งใจครับเพราะฉะนั้นวันนี้ครับคุณจะต้องเผื่อแผ่ในเรื่องเกี่ยวข้องกับเวลานะครับผมให้มากขึ้นมากกว่าเดิมนะครับ คนที่เกิดราศีมิถุนครับในรอบวันนี้ครับเหมือนนกฟีนิกซ์นะฮะที่ตายไปในกองเพลิงครับแต่ว่าก็ฟื้นขึ้นมาได้นะฮะอาจารย์เลยมองว่าอะไรก็ตามทีที่เป็นปัญหาในช่วงที่ก่อนหน้านี้นะครับคุณสามารถที่จะคลี่คลายปัญหาต่างๆเหล่านั้นเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้นครับโดยเฉพาะนะฮะงานที่มันยากงานที่มันหินนะครับด้วยความสามารถของคุณนะฮะคุณสามารถที่จะทุบนะปัญหาตรงจุดนั้นให้มันแตกนะครับผมและคุณจะเป็นผู้ชนะอย่างแน่นอนครับคนที่เกิดราศีกรกฎครับในวันนี้ครับถือว่าเป็นวันที่ดีอีกวันหนึ่งครับในเรื่องเกี่ยวกับการงานครับการบริหารการจัดการในเรื่องเกี่ยวข้องกับการงานนั้นมีมุมครับที่จะโดดเด่นครับมากเป็นที่สุดครับสิ่งใดก็ตามทีที่คุณคิดและลงมือทำครับมีมุมที่จะประสบผลสำเร็จครับคนที่เกิดราศีสิงห์ครับในวันนี้ครับ จะต้องพึงระวังไว้ในเรื่องเกี่ยวข้องกับการทะเลาะเบาะแว้งกับคนรอบข้างไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กเรื่องใหญ่นะครับผมเรื่องขี้หมูลาขี้หมาแห้งเกิดขึ้นได้นะฮะตลอดวันนี้ครับและทำให้คุณนั้นอารมณ์นั้นหงุดหงิดงุนงานได้ครับเพราะฉะนั้นเมื่อคุณฟังคำพยากรณ์แล้วนะฮะอย่าไปทะเลาะกับคนรอบข้างนะฮะพุทโธไว้ในใจนะฮะเหมือนเดิมเลยครับท่านผู้ชมครับ แล้วมันจะโอเคนะในเรื่องเกี่ยวข้องกับการบริหารการจัดการชีวิตของคุณในรอบวันนี้ครับคนที่เกิดราศีกันครับในพื้นฐานดวงวันนี้ครับจะโดดเด่นเป็นที่สุดครับในเรื่องเกี่ยวกับ งานเกี่ยวกับข้าราชการนะครับรัฐวิสาหกิจนะครับหรือบางคนนั้นทำงานเอกชนครับชีวิตมันอาจจะเรื่อยๆนะฮะแต่เนื้อหาของการงานนั้นมีมุมที่จะมีประสิทธิภาพมีมุมที่จะมีประสิทธิผลมากที่สุดครับอาจารย์ผู้ขอการันตีครับคนที่เกิดราศีตุลครับในวันนี้ครับเป็นวันที่โดดเด่นมากเป็นพิเศษครับโดยเฉพาะในเรื่องเกี่ยวกับการงานครับสิ่งใดก็ตามทีที่คุณคิดมีมุมที่จะประสบความสำเร็จเป็นที่สุดครับ การงานที่ชะลอตัวก่อนหน้านะครับจะเริ่มดำเนินการแบบลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดครับในรอบวันนี้อย่างแน่นอนครับอาจารย์ภู่ขอการันตีครับคนที่เกิดราศีพิจิกครับในวันนี้ครับหน้าตาของคุณนั้นเป็นตูดครับหน้าบึ้งฮะไม่ดีครับสิ่งนี้จะเป็นเครื่องบั่นทอนในเรื่องเกี่ยวกับการติดต่อการเจรจากับคู่ค้ากับแฟนของคุณครับในรอบวันนี้ทำหน้ายิ้มแย้มแจ่มใสครับจะนำพาในเรื่องเกี่ยวข้องกับโชคลาภมาสู่ดวงชะตาชีวิตของคุณอย่างแน่นอนครับคนที่เกิดราศีธนูครับวันนี้ครับมีเกณฑ์ของการห่างเหินเหินห่างในเรื่องเกี่ยวข้องกับความรักครับบางคนนั้นอาจารย์ทะเลาะเบาะแว้งก่อนหน้านี้นะฮะ วันนี้นะฮะ เป็นมุมที่อาจจะ พูดถึงในเรื่องเกี่ยวข้องกับความสัมพันธ์ของความรักว่าจะอยู่หรือจะไปต่อหรือจะปรับปรุงตัวนะครับขึ้นอยู่กับวันนี้นะครับเพราะฉะนั้นใครก็ตามทีที่จะรักษาความรักนะครับก็นะรอมชอมกันเป็นมุมที่ดีที่สุดครับสำหรับคนที่เกิดราศีนี้นะครับคนที่เกิดราศีมังกรครับในจังหวะของวันนี้ครับเป็นวันที่ค่อนข้างที่จะบ้าพลังครับบ้าพลังครับในทุกๆเรื่องราวแต่ลืมใส่ใจกับคนที่อยู่ที่บ้านกับพ่อแม่นะฮะกับคนรักของคุณอาจจะต้องมีเวลาให้พวกเขานิดหนึ่งจะเป็นการดีนะครับคนที่เกิดราศีกุมครับในวันนี้ครับขอความช่วยเหลือเกื้อกูลจากใครก็ตามทีคุณจะได้รับการตอบรับที่ดีกลับคืนมาครับในรอบวันนี้ครับถือว่าเป็นมุมที่โดดเด่นแต่พื้นฐานดูในรอบวันนี้สิ่งสำคัญที่สุดครับมีมุมจังหวะในเรื่องเกี่ยวกับการหมุนเงินมากเป็นพิเศษครับได้มาเร็วจ่ายไปเร็วในรอบวันนี้นะครับคนที่เกิดราศีมีนครับในวันนี้ครับเป็นวันที่ค่อนข้างที่จะ คิดสิ่งใดลงมือทำโดดเด่นครับ คุณจะหาความรู้ หรือกระทำการอะไรก็ตามทีจะมีคนมาช่วยสอนมีคนมาช่วยเกื้อกูลคุณเป็นอย่างดีในรอบวันนี้ครับน้องๆนะฮะที่อยู่ราศีนี้นะฮะเรียนศึกษานะครับผมครูบาอาจารย์นะฮะพูดคุยปุ๊บเนี่ยนะฮะเข้าหูไม่ทะลุออกจากหูแน่นอนครับตรงนี้อาจารย์ภู่ขอการันตีครับ